มาวันนี้วันอังคาร เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นให้อ้วนกินกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวผัด เครื่องปรุงมันอาจจะเยอะหน่อย มาดูเครื่องปรุงกันนะ อันนี้เราเอาเนื้อใส่หม้อไปแล้ว มีอบเชย มีผงกะหรี่ มีพริกไทย แล้วก็มีน้ำตาลใส่กรวดใส่ไป มีโป๊ยกั๊กคั่วแล้วใส่ไป อบเชยแท่งใส่ไป พริกไทยเสฉวนใส่ไป พริกไทยเราใส่ไป ผงกะหรี่ผงใส่ไปหอมนะ เอาไปใส่หม้อก่อน ใบเบนะ ใบ curry leaf ใส่ไป อันนี้รสดี รสดี เราทำเนื้อแค่ครึ่งโลนะ สัก soy sauce แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะ เราไม่มีหัวกระเทียมดอง หัวกระเทียมดองกินหมดแล้ว เหลือแต่น้ำมัน เต้าหู้ยี้นะ อันนี้เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้ใส่ไป ก็เต้าเจี้ยวนะ ใส่ไป แล้วก็กระเทียมทุบ อันนี้ข่านะ ข่าเหลือง อันนี้ไม่ใช่ข่าเมืองไทยนะ อยู่เมืองนอก <laughs> ข่าเมืองนอก ข่าเหลืองมันเก่าแล้ว มันกำลังจะตาย กระเทียมใส่ไป ใบเตยแล้วเราก็ม้วนๆเยอะแยะ แล้วก็ห่ออย่างนี้นะ ยางมัด แล้วเราก็มาใส่หม้อ คนให้มันเข้ากันนะ แล้วก็ใส่หม้อ เนื้อเราใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ต้มให้มันเดือด แล้วเดี๋ยวเราจะมาช้อนฟองออกนะ พอมันเดือดได้ที่พอประมาณ แล้วเราก็จะมาตุ๋นกันเป็นชั่วโมงอะ่ะ หรือว่าจนกว่าเนื้อมันจะเปื่อยอะ่ะ แค่นี้เดี๋ยวเราปิดฝานะ มาทำเส้นกัน ถ้ามีแป้งขนมปังใช้แป้งขนมปังนะแต่ก็ใช้แป้งสาลีนะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวสัก2 ช้อน ใช้น้ำร้อนนะ เมื่อกี้เราใช้แป้ง2 ถ้วยเนาะ ก็พักไว้ แล้วก็พักไว้ หาอะไรมาคลุม แล้วเดี๋ยวเราจะมารีดกัน อันนี้ก็ผ่านมา 20 นาทีแล้วนะ ดู นิ่มแล้ว เนี่ย กดไปแล้วมันก็ยุบ มันนิ่มแล้ว ผ่านไปแล้ว 20 นาทีแล้ว 3 นาที เห็นไหม ใส่ผักไปสักสองสามชิ้นสิ จะกินหรือเปล่า มันก็จะประมาณนี้ รสชาติไม่ต้องปรุงนะ มันปรุงเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลทรายไป 1 ช้อนโต๊ะ ต้มไปในนี้เลย อันนี้ไม่ต้องปรุงใดๆ ทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้อร่อยแล้ว โอ้ย พริกคั่วเองด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ทำง่ายๆ ทำง่ายๆ ทำไม่ยาก เส้นทำเอง เพราะว่าไปซื้อเขามันไม่มีนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ไปก่อน ต้องรีบถูบ้าน ยังไม่ได้ถูบ้านเลย